สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Lords Mobile Thailand ทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาทำคลิปคร่าวๆนะว่าถ้าจะไปอยู่กิลผมเนี่ยกิลตีมอนอ่ะ10ตัวเนี่ยมันเยอะเกินไปสำหรับบางคนนะเราจะทำอย่างไรนะฮะ ก็เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะกันนะฮะว่าจะทำอย่างไรสมมุติว่าผมเป็นบ้านที่แบบ ตีมอน เกาะไม่สวยนะฮะอาจจะดีกว่านี้นิดนึงนะอาจจะเป็นเกาะน้ำเงินเกาะอะไรก็แล้วแต่แล้วมันไม่สวยมาก นะแล้วอยากเข้ากิลเดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าในกิลผมมีใครที่เกราะเป็นไงบ้างนะฮะเป็นตัวอย่างให้ดู นะฮะเนื่องด้วยเราตีแบบเฉลี่ยวันละ10แต้มเนี่ยก็คือเลเวล2 10ตัวมันอาจจะดูเยอะไปสำหรับบางคนนะฮะสำหรับบางท่านเลยแบบเฮ้ยโหแต้มเยอะขนาดนี้ใครจะตีไหววะพี่ นะถ้าสมมติเราไม่ได้มีกรอบแบบนี้จะเข้ากิวได้ไหมนะฮะผมยกตัวอย่างให้ดูนะกันอ่ะคนนี้ สมมุติว่ากรอบแค่เนี้ย มันตีได้วันนึงประมาณ6ตัว นะฮะ6ตัวหมายความว่า เรา ก็ได้แค่6แต้มใช่ไหมฮะเราจะทำยังไง คือตอนนี้ผมมาคุยกับทีม R4 แล้วว่าเราอยากผลักดันให้ทุกคน1คือพัฒนาตัวเอง เช่นขาดตรงไหนไปอัพตรงนั้นนะฮะขาดตรงไหนไปอัพตรงนั้นหมายความว่าขาดเกราะเราก็เติมแพ็กเกราะการเติมแพ็กก็นับแต้มให้ด้วยนะกล่องเขียวก็นับ1แต้มกล่องน้ำเงินก็นับ4แต้มนะฮะ แล้วก็ขาดตรงไหนสมมติเราขาดตัวนี้ นะฮะ ก็ไปอัพให้เลเวลมันอัพนะฮะเพื่อที่จะได้ฟื้นฟูพลังงานเร็วขึ้นนะฮะ ขาดวิจัยก็ไปอัพวิจัยนะฮะวิจัยการตีมอนทุกอย่างมันควรจะ10หมด นี่คือผมตรงนี้ไม่จำเป็นนะอันนี้ไม่จำเป็นต้องอัพผมอัพตันแล้วแล้วไม่รู้จะอัพอะไรเผื่อไว้ตีมอนกิจกรรมก็เลยอัพไว้ในอนาคตแต่ทุกอย่างมันควรจะ10หมดถามว่าโฟกัสตรงไหนก่อนโฟกัสนี่ก่อนครับตีมอนแรง ต้องเต็มก่อน เพื่อที่จะได้ลดโอกาสไปตีสมมุติว่าเรา4ทีตายกับ5ทีตายถ้าตรงนี้เรามีอาจจะแค่4ทีตาย เราก็มีตัวนี้ก่อน4ทีตายนะฮะมีตรงไหนอีกครับที่เพิ่มนี่ฮะ พออัพข้างบน10เต็มปุ๊บมาอัพนี่ฮะเดี๋ยวผมต้องมาเก็บตรงนี้นะจริงๆผมควรจะเก็บอันนี้ด้วยซ้ำ นะ แล้วทำไมผมไม่เก็บอันนี้ล่ะยอมยกเลิกนะฮะเพื่อมาเก็บอันนี้ นะมอนเลเวล5อ๋อตอนแรกผมไม่เห็นว่าผมคิดว่าผมทำไปแล้วเพราะผมหลาย ID จัดนะอ่ะ อันนี้นะฮะ จำเป็นกว่านะ แล้วก็โอเคนี่คือสิ่งที่จำเป็นในการตีมอนให้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเราตีด้วยบ้านหลักสมมติบ้านหลักผมหลังเนี้ยเกราะเหมือนน้องคนเมื่อกี้นะเหมือนน้องเทคคนเมื่อกี้ ก็คือมันยังไม่ค่อยไม่พร้อมในการตีแต่อยากเข้ากิลทำอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวเราดูเกราะคนไม่พร้อมก่อนนะว่ามีใครบ้างนะอย่างนี้ เขาไม่พร้อมตอนนี้โอ้มันเติมเพิ่มเยอะขึ้นเว้ยตอนแรกเขาไม่ค่อยพร้อมแล้วเขาเพิ่งเติมขึ้นมานะฮะเขาก็ปรับตัวเองขึ้นมา อย่าง ยกตัวอย่างใครดี น้องที่เพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวก่อนนะผมก็ไม่แน่ใจว่าใครเป็นเกราะยังไงบ้าง คนนี้สมมติเพิ่งเข้ามาใหม่เกราะใกล้เคียงกับเทค ตียังไม่พร้อมทำยังไง ผมยอมให้เอาบ้านรองเข้ามาตีฮะ ทีนี้บ้านรองตอนตีเนี่ย ก็ต้องแคปหน้าจอแค่นั้นเองนะเดี๋ยวผมตีให้ดูเป็นตัวอย่างแต่ตอนเนี้ยสมมติอย่างนี้ก่อน เรา warp ตีนะฮะ สักตัวหนึ่งก่อนแล้วเรามาดูว่าเราด้อยตรงไหนปัญหาคืออะไรนะฮะสมมติว่าผมตี โอ้เจอแต่เลเวล3แนะนำว่าให้สุ่มตีแล้วให้มันอยู่ในหน้าจอนะมันจะได้ไม่เดินไกลเกินไปไม่โดน last นะฮะไม่อยากได้ยินว่าโอ้พี่ผมโดน last มอนนะอย่างนี้ สมมติเราตีตรงนี้ไป เลือกฮีโร่ให้ถูกตัวนั่นคือสิ่งสำคัญนะฮะ19เนี่ยประมาณ5ทีตายนะฮะ อันนี้ผมกดให้ดูเป็นตัวอย่าง19ประมาณ5ทีตาย ถูกไหมฮะ แล้วก็ดูแล้วท่าทีเนี่ย ตัวเนี้ยไม่น่าจะ4ทีตาย ใช่ไหมเพราะถ้าดอกแรกมันต้องเกิน21มันก็มี10ลุ้นนะเดี๋ยวเราต้องลองดูนะกันว่ามันทำได้ไหม นะฮะ แต่อันเนี้ยเฉลี่ยประมาณ5ทีตาย เราก็ตีให้ดูว่าโอเคมัน5ทีตายนะประมาณนั้นเคาะเอาอย่าคูณเพราะบางทีคูณโอกาสขาดมันมี นะฮะมันมีโอกาสแบบขาดนิดนึง สมมติว่าแบบเราตีแบบดอกแรก25 24อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราคูณไปมันไม่ถึงไงใช่ไหมถ้าดอกแรก25มันมีความแกร่งถ้ามันแกร่งเลย24ก็ไม่ตายใช่ไหม คูณ4ไม่ตายฉะนั้น แนะว่าอย่าคูณถ้ามันไม่ชัวร์จริงๆแต่ถ้าดอกแรกเรา27 28แล้วเรามีเหลือแค่คูณ4อ่ะมันตายแน่นอนก็ค่อยคูณไปนะฮะนี่คือตัวอย่างของการตีทีนี้เราจะเพิ่มตรงไหนได้อีกเลือกฮีโร่ให้มันถูกต้องแล้วมันยังไม่แรงพอกดนี่ฮะ buff นะฮะ 50% ผมเหลือเยอะใช่ไหม 25% ผมเหลือน้อย ก็ช่วยได้ในรอบวันนั้นๆนะฮะทำให้เราตีมันได้เยอะขึ้น ทีเนี้ยเมื่อกี้5ทีตายผมมาลองดูก่อนว่าการกันตัวผมกี่ทีตาย แต่ว่าผมก็เชื่อว่า5ทีด้วยเกราะนะด้วยเกราะผมเนี่ยมันยังสีเทาอยู่มันถือว่ากระจอกง่อยๆนะฮะมันสายฟรี 100% อ่ะมันก็ได้อยู่แค่นั้นนะฮะ ผมหาการกันตัวสักตัวหนึ่งตีให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะ โอ้เจอแต่เลเวล1เราพยายามสุ่มให้มันอยู่ในหน้าจอนะเพื่อที่จะได้ตีง่ายๆไม่โดนลาส เอ้าเจอแต่ม้าไม้ ไปไหนหมดวะเลเวล3เลเวล2จะได้ถ่ายไหมเนี่ยวันนี้ เจอละ อันนี้ก็5ทีตายนะโดยประมาณ มีความแกว่งไหมเดี๋ยวเราคอยดูนะ ไม่แกว่งถือว่าโอเคพอดีพอดีนะฮะ พอปกติแล้วเนี่ย บ้านหลักเวลาเราส่งรายงานใช่ไหมเราตีเสร็จเราก็แคปไว้ อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ปั๊บแล้วเราเขียนแต้มไว้เลยใช่ไหมการเพื่อนเอาไปใช้1แต้ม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 หน้าจอนี้รวม5แต้มครับ วงบ๊อบส่งแค่นั้นเอง นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบ้านรองสมมุติเราเอาบ้านรองมาตีต้องทำยังไงนะบ้านรองมาตีก็ต้องแบบนี้ สมมุติว่าหลังนี้เป็นบ้านรองนะฮะ เราต้องเห็นแชทกิลนะต้องเห็นแชทกิลของผมนะไม่ใช่แชทกิลนี้นะเป็นแชทกิลที่คุณอยู่เนี่ยคือกิล TAH เนี่ย คุณเห็นแชทกิลขึ้นมาว่าคุณอยู่ในแชทกิลคุณกดตรงนี้ฮะ แล้วคุณแคปสิ่งที่คุณตี สมมติผมเอาบ้านนี้เป็นบ้านรองแล้วนะไม่นับเป็นบ้านหลักนะบ้านหลักสมมติคุณตีได้6ตัวผมแคปหน้าจอนี้ ข้อแรกเลยนะฮะสิ่งที่ต้องเห็นคือ1ครับแชทกิลครับ1คือแชทกิล2คือ นี่ฮะ ชื่อคนตีที่เอามาตีควรจะชื่อเดียวกับในบ้านนั้นนะสมมุติว่าผมชื่อเดต้าผมก็ใช้เดต้าอะไรแล้วแต่ให้รู้ว่านี่คือเดต้า3คือคุณต้องเห็นเวลาที่กำลังตีอยู่ เพื่อเทียบกับเพื่อนในกิลฮะ ใช่ไหมเพื่อนในกิลตีมันอยู่ในช่วงเวลานั้นแสดงว่าคุณอยู่ในกิลนี้เพราะถ้าคุณกดออกกิล ตรงเนี้ยของคุณอ่ะมันจะไม่โชว์ขึ้นมา มันจะหายมันจะเป็นกิลอื่นไปละฉะนั้นคุณไม่สามารถสวมรอยตรงเนี้ยเข้ามาในกิลแชทกิลนี้ได้นะฮะคุณต้องเข้ามาตีนะเวลานั้นจริงๆเราจะนับให้ตามนี้แล้วกันก็คือต้องเห็นชื่อคุณที่ใกล้เคียงกับชื่อบ้านหลัก นะฮะเอาบ้านรองมาช่วยตีได้แต้มจะนับรวมกันฮะก็เซฟเอาไว้ นะฮะการเซฟมี2แบบนี่คือบ้านรองที่เอามาช่วยตีเราเซฟจากหน้านี้นะฮะโดยเห็นชื่อบ้านคุณคุณมีกี่รูปคุณก็เซฟไว้ ส่วนบ้านหลัก ผมไม่ต้องการดูอันนี้นะผมไม่ต้องการดูหน้านี้นะหน้านี้1รูปต่อ1อันมันเยอะมากเราเซฟหน้านี้นะเรากดติดดาวนะ แพ้เลเวลเนี่ยกดติดดาวปุ๊บเราเห็นอย่างนี้แล้วหน้าจอหนึ่งมันจะเก็บได้ประมาณ6อันเราเอาแค่5ก็พอจะได้นับง่ายๆ นะฮะ เช่นกันเราก็ต้องเห็นแชทกิลข้างบนเหมือนเดิมนะไม่ใช่แบบว่ามาแล้วไม่เห็นแชทกิลนะผมก็ไม่รู้คุณไปรถมอนมาแล้วมาเนียนหรือเปล่าไม่นับนะ นะฮะคุณจะแคปต้องเป็นเวลานั้นๆแล้วก็ถ้าจะไปรถมอนต้องแคปส่งในกลุ่มวันนั้นก่อนที่จะไปรถมอนเพราะเราจะไม่นับช่วงเวลารถมอนให้นะสมมติอย่างนี้ นะฮะสมมติคุณแจ้งว่าคุณจะขึ้นรถมอนตอนช่วง5 โมงเย็นแล้วตรงเนี้ยมันเป็น5 โมงเย็น อันนี้โอเคอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้โอเคอันนี้โอเคอันนี้โอเคใช่ไหมช่วง5 โมงเย็นวันนั้นเราจะไม่นับฉะนั้นคุณต้องแจ้งก่อนว่าคุณจะไปรถมอนนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่เรา กันไว้ก่อนนะฮะเพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกคนเราจะได้ไม่เอาเปรียบเพื่อนแค่นั้นเองนะ ก็ประมาณนี้สำหรับบ้านหลักและบ้านรองเรานับแต้มรวมกันให้ต่อวันแต่เมื่อคุณตีเสร็จแล้วปุ๊บคุณออกจากกิลทันทีห้ามนอนแช่ถ้าเราพบเจอใครสมมุติว่าเราพบเจอ R1 คนไหนที่ขึ้นว่าออฟไลน์ เกิน5นาทีคุณไม่ออกเราเตะคุณออกแล้วดีไม่ดีเราจะไม่ให้นับแต้มวันนั้นนะ ฉะนั้นอย่าให้เราเห็นออฟไลน์เกิน5นาที ตีเสร็จปุ๊บรู้ตัวครับกดเปิดกล่องปุ๊บ แคปเสร็จก่อนนะกดเปิดกล่องแล้วออกกิล แค่นั้นเองง่ายๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านหลักกันว่าเราต้องทำอย่างไรต่อนะฮะ โอเคตัดภาพมาที่บ้านหลักนะฮะบ้านหลักเนี่ย คือ โอเคความพร้อมมันต้องมีมากกว่าบ้านรองอยู่แล้วนะฮะทีนี้ นะเราก็ต้องดูแล้วว่าโอเคเราต้องทำอย่างไรนะอย่างตัวผมเอง คือ เราจะตีเลเวลไหนนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะกดสายฟ้าให้ดูคร่าวๆเลยว่าผมต้องตีเลเวลไหนอย่างไรบ้างนะฮะเนี่ยคือบ้านหลักเนี่ยพอผมอยู่ด้วยการที่ว่าเราเก็บสะสมของมามันเยอะพอถ้าเราพูดในมุมของว่าเราตีมอนตัวที่มันยากนะฮะเดี๋ยวผมเช็คมอนอีกนิดนึงก่อนนะว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะ มันชื่ออะไรนะ MMEC ใช่ไหม ตัวนี้ที่ถูกต้องคือต้องใช้มอนฮีโร่ตามนี้ถูกต้องนะฮะ ทีนี้ เราไม่รู้ว่าตีมัน4ทีตายไหมเราลองดูก่อนถ้าไม่ตายก็ทำเหมือนเดิมครับกด สายฟ้าเพิ่มหรือกดคูณ 25% อันนี้ตาย3ทีก็ตาย นะฮะ มันจะเปราะกว่าถ้าเทียบกับตัว วูดูหรือบองอาบตีเจอ้วนเนี่ยใช่ไหมมันจะถึกกว่าเยอะอย่างเงี้ย3ทีน่าจะตาย ฉะนั้นผมก็ต้องเลือกตีมอนที่จำนวนครั้ง ในการเคาะน้อยกว่าเพื่อประหยัดสายฟ้าที่สุด นะฮะทีนี้เราก็แค่มาดูว่าเราขาดเหลืออะไร ขาด damage นิดนึงกดคูณไปไอ้กด 25% ไปหรือถ้าขาดเยอะหน่อยก็กด 50% เฉพาะวันนั้นๆเพื่อที่เราจะประหยัดสายฟ้า นะฮะเมื่อกี้น้องๆในกิลTGZ อะถามกันขึ้นมาว่าแบบ คูณเนี่ยผมอธิบายเรื่องคูณให้เขาฟังสมมุติว่าเราเดินเคาะ4ทีตายสมมุติดอกแรกอะตีแค่21หรือ 22% นะฮะแล้วมัน4ทีตาย ทีนี้4ทีตายต้องเคาะกับคูณมันต้องคูณ5ถูกไหมครับเพราะดอกแรกมัน21ยังไงก็ต้องคูณ5ทุกๆ20การตีเราจะได้มอน4ตัว จากการคูณ ก็คือ5คูณ5 4รอบถูกไหมฮะหรือเราจะได้มอน5ตัวจากการเคาะ ผลต่างก็คือมอนอีก1ตัวบางคนอาจจะมองว่าก็ผมขี้เกียจผมมีเวลาแค่นั้น ผมจะให้มองในมุมนี้ว่าถ้าคุณเคาะ แล้วมันเสียเวลา ก็พยายามหาตัวไหนที่มันง่ายหรือ warp สุ่มเพื่อให้ไปที่ตัวที่ใกล้จะได้ไม่เสียเวลาในการรอนะฮะ ส่วน ถ้าตัวที่ไกลหน่อยอยากจะคูณแล้วคูณไม่ได้เกินเยอะสมมติ damage คุณใช้คูณ4แล้วคุณไม่ได้เหลือสายฟ้าคูณ6มันโอเคฮะกดพอดีคูณ4ไปแต่ว่าถ้าสายฟ้าคุณไม่พอมันก็ไม่โอเคถูกไหมฮะ มันบางทีมันล้นบางทีมันเกินบางทีมันขาดนิดนึงแล้วคุณต้องไปอีกทีนึงแล้วโดนลาสมันก็ไม่คุ้ม ทีนี้ นะฮะสิ่งที่ผมอยากจะให้มีก็คือมี skill เสือ นะฮะ skill เสือช่วยอะไรฮะ ช่วยให้เราตีมอนเนี่ยแรงขึ้น เพราะว่าการที่ไปดอกแรกมันจะกลายเป็น damage ที่คูณ16คูณ15ก่อนนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวตีก่อนนะก่อนที่คนจะมา last เท่ากับผมจะสามารถตีมอนเลเวล3โอเคตัดภาพมาตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะฮะ ก็เมื่อกี้พอดีสายเข้าผมต้องรีบตีก่อนที่จะโดน last นะ ก็ประมาณนี้นะฮะทีนี้เราก็ต้อง save เก็บไว้ก่อนนะ มอนเลเวล3นะฮะก็คือ4แต้ม สิ่งที่เราเก็บก็คือประมาณนี้นะฮะเราก็มานั่งดูแต้มตัวเองว่าเราเท่าไหร่บ้างนะ กล่องเติมก็นับแต้มนะฮะไม่ใช่นี่สิกล่องเติมนี่ก็นับแต้มอันนี้คือ1แต้มนะฮะเราก็เก็บไว้1สัปดาห์ว่าเราตีได้เท่าไหร่บ้างนะเดี๋ยวผมจะลองดูว่าตั้งแต่ผมเริ่มเล่นเนี่ยผมได้เท่าไหร่นะฮะ เลเวล3 1ตัวก็คือ4แต้มนะฮะ เราให้เก็บอย่างนี้นะอย่าเก็บหน้านี้มานะมันจะกลายเป็นเปลืองหน้าจอมากนะฮะอย่างเงี้ยเรา save หน้าจอ1อันนะ4แต้ม5แต้ม6แต้ม7แต้ม8แต้ม9แต้ม10แต้มนะฮะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะฮะ21 22 23 24อ๋อ22ละ23 24 25 26นะฮะ27 28 29 30 31 32นะฮะ33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 53แต้ม ภายในระยะเวลาประมาณ3วันครับ เริ่มต้นวันที่13ตอนเที่ยงนะฮะที่ผมเริ่มต้นทำกิว นะฮะ3วันผมตีไป53แต้มเฉลี่ยวันละประมาณ16แต้ม ได้ไหม ประมาณนั้นเนาะไม่รู้ดิประมาณนั้น16 17แต้มนะฮะ53แต้ม16 17แต้มต่อวัน ซึ่งโอเคครับยังไงผมเป็นหัวกิลผมก็ต้องมีหน้าที่ดันยอดกล่องขึ้นมาอยู่แล้วให้ทุกคนผมมีกดสายฟ้าบ้างในบางครั้งเพราะสมมติว่าอย่างนี้ผมจะนอนแล้วมันเหลือคูณ2ผมตีตัวนี้คูณ3ได้ผมก็กดสายฟ้าต๊อต๊อคูณ3ไปจบ นะฮะซึ่งสายฟ้ามันมีพอสมควรอยู่แล้วเนี่ย มีอยู่ 260,000 อันนี้ก็อีก300,000 กว่าสายฟ้าผมมีรวมๆประมาณล้านหนึ่งได้ นะฮะเคาะนิดๆหน่อยๆให้กิวมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะฮะฉะนั้นถ้าจะมาอยู่ก็พยายามโฟกัสว่าเราขาดตรงไหนแล้วพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมาตรงนั้นนะกันนะ โอเคผมฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะกันเผื่อท่านใดสนใจจะเข้ากิลคุณมีอยู่ประมาณ 2-3 ทางเลือกคือ1ครับคุณสามารถตี ด้วยบ้านรองช่วยได้เข้ากิลตีแล้วออกนะฮะ2คือบ้านหลักขาดอะไรพยายามแก้ไขจุดนั้นเปลี่ยนฮีโร่ เติมทำแฟมเติมเกราะนะฮะมันช่วยได้หมด แล้วก็กล่องเติมก็นับนะฮะฉะนั้นกล่องเติมทุกๆ 2-3 วันหรือทุกๆสัปดาห์เราเติมเกราะมอนรอบหนึ่งเนี่ยมันก็นับแต้ม อย่างน้อยๆเราพัฒนาให้ตัวเองตีได้เร็วขึ้นได้เยอะขึ้นนะฮะมันดีกับตัวคุณเองนะฮะกิลไม่ได้อยากได้กล่องเติมคุณหรอกแต่ว่าเรามองว่าถ้าเกราะมอนคุณดีคุณก็ช่วยกิลให้ตีได้เยอะขึ้นนะ ทีนี้เฉลี่ยคร่าวๆก่อนว่าผมได้กล่องเท่าไหร่นะฮะ เฉลี่ยคร่าวๆนิดนึง เมื่อคืนนะฮะเมื่อคืนกล่องล่าสุดเมื่อคืน232กล่อง มีเลเวล3เลเวล4ประมาณ10ตัวขึ้นไปนะประมาณนั้นนะ แล้วก็มีคนจริงๆโอ้โหลิ้นพันมีคนตีจริงๆรวมกันประมาณ28คนนะฮะตอนนี้เรากำลังมีสมาชิกเก่ากำลังเดินทางกลับมาสมาชิกใหม่ก็มีเข้ามาสัมภาษณ์วันนึงประมาณ 7-8 คนนะฮะบางคนก็จะบอกว่าเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมตีไหวไหมผมก็บอกนะคุณไปลอง test ดูก่อนฉะนั้นตอนนี้เราพยายามรวบรวมคนนะแต่ว่าในเมื่อเราสมมุติว่าเรามองว่าเรามีคนจริงๆเนี่ย30คน30คนถ้าเราตีเฉพาะเลเวล2แล้วมี3-4เยอะด้วยเนี่ย วันหนึ่งเฉลี่ยเกือบ300กล่อง ก็เฉลี่ย10กล่องต่อคนนะถ้าเรานับคนจริงๆนะณตอนนี้นะฮะ เพราะมันจะมีบ้านรองเพื่อนที่แบบไม่ได้ on แล้วก็ยังตามตัวไม่ได้เดี๋ยวเขาจะมาเอาออกจากกิลไปเองนะเราจะพยายามทยอยเอาออกนะเนี่ยไม่ on 5วันนะฮะ เป็นบ้านฟาร์ม นะเราก็พยายามบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำกิลนะเราเพราะเขาไม่ on อยู่แล้วเราก็ไม่ได้ซีเรียสกับเขาไม่ได้มากดกล่องนะฮะก็เข้าใจแต่ว่าเราพยายามตามตัวอยู่เพราะจริงๆมันเป็นกิลร้างมาประมาณ2เดือนกว่านะ3เดือน นะฮะแต่ตอนเนี้ยพยายามโฟกัสมานะฮะ ก็จะมี คนมาเพิ่มขึ้นถ้าใครสนใจจะเข้าร่วมกิลก็ทักไลน์หน้าบอร์ดนะมันจะมีไลน์อยู่ตรงนี้ นะฮะมี @337jiqnb นะฮะมันจะเป็นไลน์ Official ที่เราทำไว้นะฮะก็เข้าไปนั่งคุยกันในนั้น นะฮะหรือทักหน้าบอร์ดภาษาไทยก่อนนะก่อนที่จะสมัครนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะพิจารณาว่าโอเคถ้าสมมุติคุณทักมาหน้าบอร์ดใส่เกราะมอนแล้วเราดูว่าโอเคเกราะมอนคุณพร้อมแน่นอนกดรับก่อนเลยแล้วมานั่งคุยกันในไลน์ว่าโอเคเราต้องการทำแบบนี้นะคุณโอเคใช่ไหมเรา set bot ให้เวลาตามตัวทุกอย่างง่ายๆแค่นั้นเองนะกดไม่มีอะไรตีมอนนับแต้มรายสัปดาห์นะครับเริ่มอาทิตย์เที่ยงคืน1นาทีจบวันอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่ง 5:59 แค่นั้นเองฮะส่งแค่รายสัปดาห์ นะฮะ คุณจะตีมอนแนวไหนจะตีชุดไหนจะตีเลเวล2 10ตัวเลเวล3หรือว่าตีเลเวล3 2ตัวเลเวล2 2ตัวหรือจะตีเลเวล3ตัวหนึ่งเลเวล2 6ตัวนะหรือจะตีเลเวล5อาทิตย์ละตัวไอ้วันละตัวต่ออาทิตย์ทุกวันเลยก็ได้นะมันก็70แต้มเท่ากันเราไม่สนใจว่าคุณจะตีแบบไหนไม่สนใจว่าคุณจะเอากี่ ID เข้ามาสลับตีขอแค่เฉลี่ย10แต้มต่อวัน ต่อ1คนเล่นแค่นั้นเอง นะฮะถ้าสมมุติผมถามว่าผมมีบ้านดักที่ตีมอนไม่ได้เลย แล้วผมอยากจะเข้ากิลได้ไหมได้ฮะคุณก็เอามานั่งดูเฉยๆแต่อีกบ้านหนึ่งคุณต้องตีให้ได้20แต้มต่อวัน ก็คือ140แต้มต่อสัปดาห์แค่นั้นเองคุณต้องตีชดเชยให้บ้านนั้นคุณจะมานั่งดูดกล่องไม่ทำอะไรเลยแต่ว่า2หลังนั้นคุณ แต้มถึงเราก็โอเคนะฮะหรือใครมีบ้านรองที่แบบอยากจะพัฒนา มีเกราะมอนเหมือนกันเอามาตีรวมกับบ้านหลักอย่างบ้านหลักผมตีวันละ15แต้ม16แต้มผมมีบ้านรองตีได้6ตัวผมรวมกันได้เกินวันละ20โอเคหมดครับผ่าน เอามา2หลังได้เลยนะฮะเราไม่ว่าเพราะเราไม่ได้รบเราไม่ได้อะไรไม่สนใจอยู่แล้วถูกไหมฮะตราบใดที่คุณทำแต้มได้เกิน70แต้มต่อหลังต่อสัปดาห์คุณจะเอามากี่หลังเรื่องของคุณแต่แต้มคุณต้องถึงเท่านั้นนะฮะโอเคผมฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกด subscribe นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผลงานนะครับแล้วก็อย่าลืมสมัครกันมาเยอะๆนะครับสวัสดีครับ